ขวาเลยนะ จะได้มองกลับมาไม่เห็น
ทีมข่าว NOW26 เข้าติดต่อกับบริษัทจำหน่ายและนำเข้าหินแกรนิต หินอ่อน กระเบื้อง และวัสดุทำเทียมทุกชนิด ที่รับก่อสร้างโครงการอุทยานราชภักดิ์ริมถนนกรุงเทพนนทบุรี ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามถึงรายละเอียดโครงการก่อสร้างที่บริษัทแห่งนี้ รับเหมาสร้างงานปูนพื้นหินลานสักการะ บันได และลานชั้นบนรอบแท่นพระบรมรูปอุทยานราชภักดิ์วงเงินทั้งสิ้น 34,980,200 บาท แต่พนักงานในบริษัทกลับบอกว่า เจ้าของบริษัทเดินทางไปต่างจังหวัด และไม่สามารถให้ข้อมูลใด ๆ ได้ โดยตอบสั้นๆ ว่าบริษัทของเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต และไม่มีการจ่ายหัวคิวให้กับใครทั้งสิ้น จากนั้นทีมข่าวได้ลงสำรวจพื้นที่ภายในบริษัทแห่งนี้ ก่อนที่ผู้รับเหมาอีกคนจะติดต่อให้ทีมข่าวพูดคุยกับเจ้าของบริษัทคนใหม่ พี่คะสวัสดีค่ะ หนูชื่อชนทิชารอดกันภัยอะค่ะ เป็นผู้สื่อข่าวช่องนาว 26 พอดีว่าหนูจะมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการสร้างอุทยานราชภักดิ์อะค่ะที่เป็นฐานนะคะ หนูจะสอบถามข้อมูลใครได้บ้างอะคะ พอ อะไรนะคะ อ๋อ เป็นลูกน้อง ก็คือทางนี้ยืนยันว่าไม่มีการทุจริต 100%แล้วอย่างเงี้ยที่อย่างบริษัทอื่นนะคะ มีการ หักหัวคิวกันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องหักหัวคิวให้ใครใช่ไหมคะ จากการพูดคุยพบว่าบริษัทนี้ได้ขายกิจการต่อให้กับเจ้าของคนใหม่เป็นระยะเวลากว่า1 ปีมาแล้ว และขณะนี้เขาก็ทำธุรกิจต่อจากบริษัทเดิม พร้อมยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างอุทยานราชภักดิ์ หนูพอดีหนูเป็นข่าวโทรทัศน์อะค่ะฐานขององค์บูรพกษัตริย์7 พระองค์
อ๋อ ครับ
ทีนี้หนูจะ พอคุยกับใครได้บ้างคะหนู อ๋อเติมก็คือคุณเติมคำว่า product เข้าไปด้วย ทีนี้แล้ว
หรอแล้วอันนี้คุณเทคโอเวอร์มานานหรือยังคะ อ๋อ take over มาปีกว่าแล้วอะคะ
งานปูพื้นหินลานสักการะ บันได และลานชั้นบน รอบแท่นพระบรมรูปบูรพกษัตริย์ 7 พระองค์ เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างที่ถูกระบุว่าใช้งบประมาณของกองทัพบก ซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดิน ไม่ใช่เงินบริจาค โดยมีกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกเป็นผู้รับผิดชอบ โดยจัดสรรงบประมาณวงเงิน 34,980,200 บาท มีการปูพื้นหินลานสักการะ และบันไดเป็นหินแกรนิตในประเทศ หินพ่นไฟปั่นแปลงหนา 2.5 เซนติเมตร ผนังลานสักการะรอบฐานชั้นล่าง เป็นหินอ่อนสีขาวกรีด ขัดเรียบ ด้าน หนา 2 เซนติเมตร ไม่เพียงงานสร้างพื้นหินลานสักการะเท่านั้น กองทัพบกยังมีโครงการสร้างรั้วบริเวณภายในและภายนอกอุทยานราชภักดิ์ 2 โครงการ รวมวงเงินราว 20 ล้านบาท งานติดตั้งหินอ่อนรอบแท่นพระบรมรูป วงเงินเกือบ 12 ล้านบาท งานสร้างป้ายทางเข้าและอาคารรักษาความปลอดภัย วงเงินกว่า 7 ล้านบาท เป็น 4 งานก่อสร้าง 5 โครงการ ที่ใช้งบประมาณของรัฐรวมกว่า 70 ล้านบาท โดยเบิกจ่ายผ่านกองทัพ มีกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกเป็นเจ้าของโครงการ และมีกรมยุทธโยธากองทัพบกเป็นหน่วยงานประกาศประกวดราคาและตรวจรับด้วย ชนทิชารอดกันภัย NOW26 รายงาน